วิธีทำให้เขารักคุณมากขึ้น สวัสดีครับ ผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกนะครับ เวลาเขาไปทำงานนะครับ ให้คุณเนาะนะครับ เขียนโน้ตนะครับ เล็ก ๆ แล้วก็ใส่ในเสื้อเขาเนาะนะครับ หรือกระเป๋ากางเกงเขาก็ได้นะครับเอ่อหรือกระเป๋าตังค์เขาก็ได้นะครับเอ่อเขียนว่าพี่ วันนี้ไม่ว่าพี่จะเจออะไรหนูก็อยู่เคียงข้างพี่เสมอนะ เป็นกำลังใจให้นะรักนะนะครับเอ่อพี่พี่เป็นคนที่เยี่ยมยอดที่สุด ไม่ว่าพี่จะเจออะไร หนูก็คิดว่าพี่อ่ะเป็นคนที่เยี่ยมยอดที่สุด พี่ไม่ต้องห่วงว่าใครจะพูดยังไงนะ แต่พี่เป็นคนที่เจ๋งที่สุดเสมอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือให้ เขียนข้อความให้กำลังใจเขานะครับ โดยที่เราอะนะครับเขียนเป็นโน้ตนะครับ แล้วก็ใส่ไปในนะครับกระเป๋าเสื้อของเขานะครับ เพราะการทำเนี้ยมันทำให้เขาเซอร์ไพรส์ด้วยไงนะครับ มันจะทำให้เขาลุ้นนะครับ โดปามีนจะหลั่งเนาะนะครับเขาหยิบมาเฮ้ยกระดาษอะไรวะพอเปิดมาโอ้นะครับ มี ข้อข้อความดีๆแบบนี้นะครับ เขาจะรู้สึกตื่นเต้นเขารู้สึกลุ้นนะครับโดสารโดปามีนจะหลั่งเขาจะเสพติดคุณครับ ข้อที่สองครับให้คุณเซอร์ไพรส์เขาด้วย candle light dinner นะครับ คือ ทานข้าวใต้แสงเทียนนะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ คู่รักนะครับ ไม่ว่าจะคบกันขนาดไหนคุณต้องมี date night นะนะครับ ไม่ว่าจะทำเองที่บ้านนะครับ หรือออกไปทานนะร้านอาหารใหม่ๆทุกอาทิตย์นะ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าสมองเรามันชอบความใหม่นะครับ แบบวันนี้คุณซื้อ iPhone นะทำไมคุณต้องซื้อ iPhone สิบห้า iPhone สิบสี่ คุณนะยังผ่อนไม่หมดเลยนะครับ มันก็ยังใช้ได้ แต่เพราะสมองมันชอบความใหม่นะครับ ซื้อเพราะว่ามันใหม่นะครับเออของใหม่ต้องซื้อนะครับ แบบนี้นะครับ อยากให้เขาเสพติดคุณรักคุณมากขึ้น คุณต้องเป็นคนใหม่ตลอดเวลาครับ กิจกรรมนะครับ จะต้องไม่ซ้ำนะครับ ทุกอาทิตย์ไปหา date night นะครับโรแมนติกเอ่อไป rooftop นะครับ ไปล่องเรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หาสิ่งใหม่ๆนะครับ ที่เป็น romantic dinner นะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ ไปที่ใหม่ครับ ข้อที่สามครับ ให้อยู่ๆนะครับ วันหยุดคุณก็ลุกขึ้นมา ตื่นก่อนเขาลุกขึ้นมาทำ breakfast in bed นะครับ คือให้ทำอาหารเช้านะครับ แล้วก็เสิร์ฟเข้าบนเตียงเลยเขาตื่นมาก็จะเซอร์ไพรส์นะครับ โอ้โหบริการเหมือนโรงแรม ห้า ดาว หก ดาวเลยนะครับ โอ้ตื่นมามี breakfast in bed นะครับเขาจะรู้สึกโอ้โหเขารู้สึกเหมือนเป็น princess เหมือนเป็นเจ้าชายเลยนะครับ เขาจะรู้สึก appreciate โอ้มีทานกาแฟบนเตียงนะครับ แต่คุณแต่งหน้าแต่งตัวให้ดีๆก่อนนะครับ ไม่ใช่เป็นยายเพิงมาเสิร์ฟนะครับ เขาจะลิงก์หน้าคุณกับความรู้สึกยับยับของหน้าคุณนะครับ ให้แต่งตัวให้สวยเชงวับเลยนะครับ แล้วก็เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟ breakfast in bed นะครับ เขาจะเซอร์ไพรส์นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือไม่ชัดเจนนะครับ คุณแนะนำลงคลาส Dark Game ครับ เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับ คลาสนี้ครับ ถ้าขาดคุณไปเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมว ขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้า ขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับ ถ้าใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือไม่ชัดเจนนะครับ คุณแนะนำมันลงด่วนครับ ก่อนที่ไข้หวัดจะเป็นมะเร็งนะครับ เดี๋ยวเขาจะหายจากชีวิตคุณไปตลอดชีวิตครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นใจทุกคนครับ สวัสดีครับ